วันนี้หมอมาพูดเรื่องมะเร็งรังไข่รักษายังไงให้ดี มะเร็งรังไข่หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า ovarian cancer เป็นมะเร็งระบบสืบพันธุ์เพศหญิงที่พบบ่อยเป็นอันดับสองรองจากมะเร็งปากมดลูกนะคะ มะเร็งรังไข่เนี่ยปัจจัยเสี่ยงเกิดจากข้อที่หนึ่งอายุที่มากขึ้น ข้อที่สองความอ้วน ข้อที่สามการที่มีพันธุกรรมมะเร็งโดยเฉพาะพันธุกรรมที่เรียกว่า บี อาร์ ซี เอ ยีน mutation นะคะ ข้อที่สี่การไม่มีบุตรหรือการมีบุตรน้อยก็ถือว่าเป็นความเสี่ยงต่อมะเร็งรังไข่ แต่ไม่ต้องกลัวนะคะ เนื่องจากมะเร็งรังไข่เนี่ยเราสามารถตรวจพบระยะเริ่มแรกได้จากการตรวจภายในหรือจากการอัลตราซาวด์ดังนั้นหมอแนะนำว่าผู้หญิงทุกคนควรที่ได้รับการตรวจภายในกับคุณหมอสูตินรีเวชทุกปีนะคะ มะเร็งรังไข่แบ่งเป็นมะเร็งรังไข่ระยะเริ่มต้นและระยะกระจาย มะเร็งรังไข่ระยะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ก็ยังหายขาดได้นะคะ การรักษาเนี่ยจะเป็นการผ่าตัดเป็นหลัก และจะต้องมีการให้ยาเคมีบำบัดเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้มะเร็งกลับมาเป็นซ้ำ โอกาสมะเร็งกลับมาเป็นซ้ำหลังจากผ่าตัดค่อนข้างน้อย ถ้าหากว่าได้รับการรักษาที่ครบนะคะ อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าเป็นมะเร็งระยะที่สี่ก็สามารถที่จะมีโอกาสควบคุมโรคได้ค่อนข้างสูงนะคะ เนื่องจากยาเคมีบำบัดและยาพุ่งเป้าของมะเร็งรังไข่นี้มีการตอบสนองได้ค่อนข้างดีค่ะ ข้อสำคัญระหว่างการผ่าตัดหรือการรับยาเคมีบำบัดนั้น เราจะต้องรับประทานอาหารให้เพียงพอ โดยเฉพาะเรื่องของโปรตีนไม่ให้น้ำหนักลด เนื่องจากน้ำหนักลดทำให้ภูมิต้านทานเราไม่แข็งแรง และทำให้การให้ยาเคมีบำบัดเนี่ยไม่ได้เป็นไปตามที่คุณหมอได้กำหนดไว้ ดังนั้นอย่าลืมนะคะ ดูแลตัวเองให้ดีมะเร็งรังไข่รักษาหายได้ค่ะ